ยินดีต้อนรับ สู่ช่องจิตพระผู้สร้างคืนสู่การเป็นตัวตนที่แท้จริงของเราทุกคนสู่การตระหนักรู้ ว่าเราทุกคนคือผู้สร้างเป็นความสว่างสุขสดใส I am God love and light กายวาจา ใจบริสุทธิ์ทุกเวลา ไม่ว่าจะอยู่แดนใดเราใช่อื่นไกลล้วนพี่น้องรักเมตตาประคับประคองปรองดองสานสายสัมพันธ์สู่การตระหนักรู้ ว่าเราทุกคนคือผู้สร้างเป็นความสว่างสุขสดใส I am God love and light กายวาจา ใจบริสุทธิ์ทุกเวลา ไม่ว่าจะอยู่แดนใดเราใช่อื่นไกลล้วนพี่น้องรักเมตตาประคับประคองปรองดองสานสายสัมพันธ์สู่การตระหนักรู้ ว่าเราทุกคนคือผู้สร้างเป็นความสว่างสุขสดใส I am God love and light กายวาจา ใจบริสุทธิ์ทุกเวลา ขอบคุณทุกคน ทุกเหตุการณ์ทุกเรื่องราวที่ให้เป็นเราในวันนี้ ทุกสิ่งเกิดขึ้นน่ายินดีทุกชีวิตมีคุณค่าและงดงามสู่การตระหนักรู้ ว่าเราทุกคนคือผู้สร้างเป็นความสว่างสุขสดใส I am God love and light กายวาจา ใจบริสุทธิ์ทุกเวลา ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่มาร่วมตื่นรู้กันณที่นี้รวมใจสู่ต้นกำเนิดทุกชีวิตจิตเปรมปรีสุขสว่างเป็นหนึ่งเดียว
ตอนนี้ผมก็เคลื่อนตัวตามจิตภายในไหลลื่น ตามธรรมะจัดสรรภายในนะครับผม ข้างในก็บอกว่า มารไม่มีบารมีไม่เกิด ทำไมต้องใช้บารมีด้วย เพราะเมื่อเธอจะปลุกตื่น วินัยวินัยสัตว์ ทั่วโลก ทุกพระศาสดาต้องเจอกระหน่ำ แม้แต่สนทนากับพระเจ้าเขาก็ ต้องโดนกระหน่ำกระอัก จะฆ่าตัวตาย จิตแห่งความขมขื่นแห่งการจะฆ่าตัวตายมันทรมานขนาดไหนล่ะ ก็เพื่อเอาพลังงาน ลบที่หนักอึ้งผลักดันสู่แสงสว่าง ที่เฉิดฉาย ไม่มีเหตุบังเอิญในการโปรดผู้คน พระโพธิสัตว์ทั้งหลาย อย่างน้อยๆก็ต้องเป็นฮิตเลอร์มาก่อน ต้องฆ่าคนเป็นล้าน แล้วก็กรรมก็จะผลักดันสู่แสงสว่างหลายล้านสิบเท่าทวีคูณ มันไม่สามารถที่จะ เกิดกายมาครั้งหนึ่งแล้วบอกว่าเธอจะเป็นโพธิสัตว์ช่วยคนได้เลยมันไม่ได้ เธอไม่เคยมีกรรมอะไรกับเขามา แล้วเธอจะมาช่วยเขาได้อย่างไร ทุกสิ่งทุกอย่างแหละครับผมมันเป็นเหตุปัจจัยอิทัปปยตา ความเป็นเช่นนั้นเกิดสิ่งนี้จึงเกิดสิ่งนั้น ดังนั้นเมื่อเธอจะผลักเคลื่อน มิติสามแห่งมายาเธอก็ต้อง ร่วมเล่น พลังงานมายา ก็คือมารไม่มีบารมีไม่เกิดและเอาบารมีนั้นไปแปรเปลี่ยน ดังนั้นเหมือนกันหลายๆพระศาสดาต้องถูก ติชินนินทา ต้องถูกโทษกล่าว แล้วก็ไม่ได้รับความเป็นธรรม นะครับมีคุณนกมาคุยกับผมดีงามมากเลย เขาก็เล่าประวัติว่าเออ บททดสอบบทข้อสอบบทมายามันเหมือนกันจังเลยนะให้เพื่อนยืมหนึ่งแสนแล้วก็เพื่อนก็เฉย เฉยเมยทำจิตสงบ อืมทำไมมันบทละครมันซ้ำกันเหรอเดจาวูเหรอ เนาะ เขาก็บอกว่าเขาเขาฝันหรือไงหรือเปล่าไม่ทราบ ที่ คนหนึ่งเขาก้มลงหัวเขาจะกระแทกกับมุมโต๊ะ เขาก็เลยมือไป รองรับ กับหัวมุมโต๊ะนั้น ทำให้หัวเขาไปชนกับมือเขาปั้ง มือเขาเจ็บ และคนที่หัวชนกับมือนั้นก็กลับมาตวาดด่าเขาว่า เธอทำให้ฉันหกล้มเหรอ เอ๊ะทำดีแล้วไม่ได้ดี ตั้งใจช่วยเขาแต่ก็โดนด่า ทำไมความเข้าใจผิด หรือการใส่ร้ายประนาม ต้องเกิดขึ้น ก็ดูซิว่าเธอจะมีบารมีแห่งการตรงนี้ ถือโทษกล่าวเขาไหม หรือเข้าใจมุมมองของ การกระทำรู้แจ้งจิตว่าเราทำอะไร ฟ้าดีฟ้ารู้ดินรู้ใจเราเองรู้ว่าเราทำอะไร เราจะโทษกล่าวไหม เนาะสิ่งที่พูดออกไปมัน เป็นการใส่ร้ายป้ายสีไหม หรือจะแฝงด้วยเจตนาดีแม้คนทั้งโลก ไม่รู้ ก็ไม่เป็นไร แน่นอน ทำไมต้องให้เกิดเรื่องราวซับซ้อนตรงนี้ขึ้นเลยล่ะต้องการพลังงานที่มันลึกล้ำ พระอาจารย์จี้กงกล่าวว่า ยิ่งเราโดนด่าเท่าไหร่เขาก็ ล้างกรรม และส่งบารมีให้กับเรา คนที่ด่าเขา เหมือนกับมารองรับพลังงาน ลบของเราอะ เพื่อเราได้ลอยขึ้น โอ้มันเป็นความแยบยลของพลังงานที่ลึกล้ำ ยิ่งคนด่าทั่วโลกคนด่าเท่าไหร่ พลังงานบารมีของเราก็จะอัปเกรดขึ้นมามากขึ้นเท่านั้นเพื่อ การตื่นรู้ แห่งหนังสือจิตหนึ่งมิติห้า แน่นอนภาคมืดภาคไฟต่างๆที่เขาเป็นครูออกข้อสอบ เขาก็ต้องป้องกันอย่าง แข็งขัน เพื่ออะไร ก็เขาทำหน้าที่ปกป้องสังสารวัฏแห่งการอยู่กับโลก หน้าที่ดึงคนไว้กับโลก แต่เมื่อเราหน้าที่แห่งการปลดปล่อยผู้คนออกจากโลก ต่างคนต่างทำหน้าที่ คนละมุม แต่ทุกอย่างก็ล้วนงดงาม ดังนั้นบารมีก็คือการ คลายพลังของเวไนยสัตว์ ทุกอย่างล้วนดีงามในมุมมองของพลังงานที่ขับเคลื่อน มันมีความแยบยลอย่างลึกล้ำอย่างที่บอกแหละ พระโพธิสัตว์ อยู่ๆเกิดขึ้นมาจะเป็นพระโพธิสัตว์ช่วยคนเลยได้ไหมไม่ได้ เธอมีกรรมอะไรที่ต้องช่วยเขาล่ะ เธอมีบารมีอะไรต้องช่วยเขาล่ะมันไม่มีการสืบกรรมกัน จึงต้องสร้างพลังงานลบเพื่อติดกรรมกันก่อน จึงจะมาช่วยกันอย่างเต็มกำลังได้ มันมีความแยบยลของพลังงานเบื้องลึกและเบื้องหลัง ดังนั้น จึงอยู่เราจะใช้ความว่างพลังบารมีของสุญญตาบารมีที่มหาศาลที่สุด แต่มันนิ่ง ว่างไม่ขยับ จะเอาพลังความว่างนี่มาช่วยได้อย่างไร ก็ต้องแผ่ความว่าง อย่างที่หลวงพ่อโพธิ์ศรีสุริยะได้กระทำมา ดำริแผ่ความว่างอานุภาพแห่งความว่างเพื่อไปล้างบทละครในอัตตาตัวปลอมของแต่ละคนของแต่ละสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินเทพพรหมผีจิตต่างดาวหลากหลายมิติทั้งหลายแผ่ความว่างเพื่อให้เขาได้คลายพลังงาน แห่งบทละครกรรมทั้งปวง แน่นอนทางผมคือแผ่พลังงานความสุขบวก เมื่อบวกเบา แผ่ให้สู่สังสารวัฏ เขาจะคลายพลังงานลบ กรรม พลังงานทุกข์ออกไป ดังนั้นเมื่อเรา ดำริแผ่โปรด แผ่โปรดทั้งว่างล้างบทละคร ฉีกสัญญาอัตตาตัวปลอมด้วยการแผ่พลังงานความว่างล้างบทละคร ค้างคาฉันเคยเกิดเป็นหน้าฉันเคยเกิดเป็นเทพพรหมฉันเคยเกิดเป็นรวยคนจนฉันเคยเกิดเป็นคนเลวนี่คือการแผ่บารมีแห่งความว่าง ล้างบทละครเก่า และ แนวทางเราก็แผ่ความสุขบวก สุขสกาวเป็นเชื้อเพลิงให้หลุดพ้นจากสังสารวัฏ ความแยบยลนี้ น้อยคนจะรับรู้ ดังนั้น ไม่ว่าหนังสือจะโดนปัดแข้งปัดขา ไม่ให้เกิดการรู้สึกว่าโอ้อย่าเข้าใกล้พลังงานนี้นะ เขาก็ทำงานหน้าที่ของเขาเต็มเปี่ยมกำลังเต็มกำลังเหมือนกัน ในการไม่อยากให้คนตื่นรู้แบบง่ายรัดสั้นตรงเพราะมันง่ายเกินไป จึงต้องมีการปัดแข้งปัดขาเล็กน้อย ให้ถูกเข้าใจผิด งานหนังสือเล่มนี้ระวังนะหนังสือเล่มนี้จะดูดกลืนพลังงานนู่นนี่นั่นหลายคนอยู่ในมิติสามและสี่เกิดความกลัว อ่า ดังนั้นเมื่อเขาเขาต้องเล่นบทของกรรมของเขา เขาต้องปั่นขึ้นพลังงานรบกลัวกังวลวิตกออกมาก่อน เขายังไม่ถึงเวลาที่จะต้องการตื่นรู้แบบลัดสั้นง่ายตรง เพราะเขามีสัญญาว่าฉันต้องเล่น บทค้นหา บทวกวนแห่งสัจธรรม เขาจึงไม่อาจเจอกุญแจทองทุกอย่างล้วนดีงามและไม่มีเหตุบังเอิญ ทำไมคนนั้นได้หนังสือนี้แบบงงๆ คลื่นเสมอกันศีลเสมอกัน จะเป็นผู้เลือกสรรคัดกรองให้เอง เพียงวางใจ วางใจและวางใจ ทุกอย่างทำจัดสรรครับ ดังนั้นวันนี้ทำไมข้างในบอกว่าให้ ให้กระทำในการกระแทก ผลร้ายขึ้นมา คือกระแทกให้เกิดสิ่งที่เลวร้าย แต่ผลมันดีงามเห็นไหม มีนางฟ้าพี่นา มีนางฟ้าหลายๆท่านลงมาช่วย เกิดการขับเคลื่อน ดังนั้นสิ่งที่ดูเหตุว่าดูเลวร้าย แต่ผลมันดีงาม และมันเหมือนคล้ายๆกับว่า ตอนนี้ให้ผมตัดเลย ล้างกระดาน เพื่อเกิดใหม่ แน่นอนการที่ผมกว่าจะมาทำหนังสือเล่มนี้ผมใช้เวลาสามปี ในการสะสมข้อมูล เชื่อมโยงต่อข้อมูลแล้วก็เขียน แล้วก็กดลงมือถือ ทีละตัวอักษรเป็นอักษรแสงแห่งการตื่นรู้ ก่อนที่ผมจะทำสิ่งนี้ได้ แน่นอนผมสะสมมาทั้งชีวิต นั่นคือบารมี แห่งการข้ามภพข้ามชาติเพื่อให้เกิดหนังสือเล่มนี้ มันไม่ได้เกิดขึ้นมาง่ายๆ <coughs> ผมต้องผ่านร้อนผ่านหนาวแห่งความวกวนสารวนทางอ้อม ทางหลง จนการกรองตกผลึกมาเป็นทางลัดสั้นง่ายตรง เป็นหนังสือเล่มนี้ ดังนั้นก่อนเกิดหนังสือเล่มนี้ผม <coughs> ฝึกทั้งหมด ทั้งญาณฌานลิตบะ ทั้งเข้มข้นเบาสว่าง ทุกสายงานแห่งบารมีธรรม ทำมาหลายสิบปี เมื่อหลายสิบปีเสร็จแล้วก็เอากำลังนั้นมาสร้างหนังสือ และบัดนี้ ขั้นตอนการสะสมบารมีก็ต้องเริ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เรียกว่าวนกลับสู่การเป็นพลังงานเชื้อเพลิงให้กับหนังสือเล่มนี้อีกครั้ง ผมก็ถามเขาไปข้างในว่าทำไมต้องให้ออกจากห้องทั้งหมด เขาก็บอกว่าเพื่อเธอได้ มีเวลา ในการสะสมบารมีอีกครั้งหนึ่ง และทะยานสู่หนังสือสู่มวลมนุษยชาติ นั้นเป็นอย่างไร ทุกวันนี้คือมันว่างกับ พลังงานเกาะเกี่ยวแห่งโซเชียล มันกลับเข้าสู่ I am God ภายในจิต <coughs> ข้างในก็บอกว่า ขณะนี้ตอนนี้เธอควรทำอะไร ก็คือ แผ่แสงแห่งจิตอย่างเต็มกำลังขยายจิตขยายห้องสมุดจักรวาลของเธอออกไปยิ่งกว่าเดิมยิ่งกว่าเดิมและยิ่งกว่าเดิม ถ้าเธอวุ่นวายโซเชียลเธอจะไม่สามารถทำสิ่งนี้ได้เธอจะรันแต่ปัญญาปัญญาไม่ได้ปัญญาจบลงแล้ว สมบูรณ์แบบแล้วณหนังสือเล่มนี้ หนังสือเล่มนี้จะเป็นหนังสือไขปัญญาคลายปัญหา เพียงใครตั้งจิต อยากจะรู้เรื่องอะไรและสุ่มเปิดหน้าแต่ละหน้า คำตอบจะมาเอง หนังสือเล่มนี้จะใช้ในชีวิตประจำวันทั้งทางโลกทางธรรม ทางโลกีได้เลย มันสมบูรณ์แบบอยู่แล้ว บัดนี้จงเพิ่มกำลังของหนังสือ จากจิตของเราที่เชื่อมผ่าน เธอ ขณะนี้เธอต้องแผ่รองรับบารมี เปิดใช้ ดี เอ็น เอ ทุกคู่สาย สิบสอง คู่สาย ทุกขณะจิตของเธอวันนี้เวลานี้คือเชื่อมต่อ จักรวาลภายในจักรวาลภายนอกและเชื่อมประสานโลกไกอา เพราะโลกไกอาต้องใช้มายาแห่งบารมีในการขับเคลื่อน จงเปิดจักระเจ็ดแสงพุ่งจากจักรวาลสู่จักระเจ็ดล้อมรวมผ่านทุกจักระของผม และแผ่แสงขยายจิตออกไปทุกขณะเวลาทุกขณะเวลาทุกขณะจิต ขยายขยายและขยาย เธอไม่อาจสามารถที่จะเอากายสังขารน้อยๆนี้รองรับ บารมีตรงนี้ได้เธอจึงต้องขยายจิตออกไปเรื่อยๆขยาย และเธอต้องทำคนเดียว ส่วนใครที่ได้รับข้อความนี้จะขยายตามก็ถือว่าเป็นการช่วยอนุโมทนาและเปล่งแสงร่วมพร้อมกัน ดังนั้นถ้าเธออยู่ในโลกของผู้คนสังคมโซเชียลหรือไลน์กลุ่มต่างๆพลังงานเธอก็จะถูกแบ่งปันในการไปช่วยแต่ละคน แน่นอนมิติหก จิตโพธิสัตว์คือบารมีจุดญาณทวารตาที่สามแปลว่า บารมีนี้สามารถที่จะ ย่นย่อภพชาติกรรมให้ผู้อื่นได้ ทำไมเธอคุยกับใครเป็นศิรินีแห่งแสง เขาทนทุกข์มาปีหนึ่งสามปีห้าปีสิบปีแต่เธอสามารถคลายเขาได้ในสิบนาทีล่ะ นี่คือบารมีแห่งการย่นย่อภพชาติให้แต่ละผู้คนในการตื่นรู้ มันไม่ใช่เหตุบังเอิญ ดังนั้นบัดนี้ทำไมไม่ให้เธอใช้บารมีนี้ในการช่วยคน ให้มันกระจายออกไปเป็นร้อยคนละไม่ใช่ บัดนี้จึงต้องเธอรวมศูนย์กลับเข้ามาสู่ตัวเองตัวเองและตัวเอง มันเป็นการช่วยคน หยุดการช่วยคนเพียงชั่วคราว หยุดการช่วยแต่ละคนแต่ละคนหรือย่นย่อภพชาติให้เขาแต่ละคนหยุดไว้เอาไว้ก่อน รวมพลังการช่วยคนร้อยคนพันคนของเธอนี้กลับเข้ามา หนึ่งจุดหนึ่ง คล้ายๆเลนส์ ขยายที่ส่อง แดดพระอาทิตย์ พลังนี้เธอจึงต้องควบคุมดูแลเขา ให้เกิดเป็นบารมี พลังงานเชื้อเพลิง ที่อยู่ในจักระของเธอ เพียงคนเดียว และเธอต้องทำอย่างนี้อย่างน้อยคือ ยี่สิบเอ็ด วันและ สาม เดือน และแน่นอนเมื่อดวงดาวดาราเปิด สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระราหูเคลื่อน เมฆหมอกเงาทั้งหลายที่บังโลกจะคลายลง พระราหูจะส่งกำลังแสงแห่งการตื่นรู้ ทวีคูณ ร่วมกับพระเสาร์และดาวพฤหัส ที่เป็นเอกาตรีเอกานุภาพแห่งดวงดาวมาสิบดวง จะส่งกำลังสู่หนังสือเล่มนี้ กระจายสู่ทุกดวงจิตวิญญาณทั้งมนุษย์และอมนุษย์ได้ร่วมสดับ เข้าใจการตื่นรู้ลัดสั้นง่ายตรงนี้พร้อมกัน ดังนั้นทุกอย่างไม่มีเหตุบังเอิญ ขอบคุณพี่นาง พี่อยู่ พี่นา คุณอ้อน ขอบคุณทุกจิตวิญญาณ ทั้งภาคทิพย์ภาคหยาบภาคละเอียด ทั้งฝ่ายแสงฝ่ายมืดฝ่ายมารทุกฝ่ายล้วนดีงามในร่วมการผลักดัน ครูออกข้อสอบผลักดันเพื่อยก ครูฝ่ายแสงก็หนุนส่ง ติวข้อสอบอย่างเข้มข้น ทุกครูล้วนมุ่งไปที่เป้าเดียวกันคือ ตื่นรู้ สู่พระผู้สร้าง ขอบคุณ ขอบคุณจบที่คำนี้จริงๆขอบคุณขอบคุณขอบคุณครับ ผมก็เลยขอเวลา ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมกระทำล้วนเคลื่อนตัวจากจิตเดิมแท้ ทั้งสิ้น อย่างที่บอกผมเป็นกระป๋องเปล่าแล้วแต่เขาจะผลักดัน ทำไมต้องเขียนกระแทก เดี๋ยวบูบ้างเดี๋ยวบุญบ้าง ก็แค่เพียงไหลลื่นตามธรรมจัดสรรสุดท้ายผลมันดีงามใช่ไหม จงมองที่ผลเถิดแล้วเธอจะเข้าใจกระจ่างว่าทำไปเพื่อสิ่งใด ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก่อนฉันเป็นเหมือนเด็กน้อยดวงมันยังไม่ค่อยจะรู้สิ่งใดทุกท้อระทมของคืนดวงใจไปต่อไม่ไหวใครช่วยฉันทีคืนวันผ่านไปเราได้พบเจอพี่พร้อมเสมอช่วยคลายสงสัยชี้ตรงให้แจ้งลงในฤทัยว่าเราทั้งหลายคือหนึ่งเดียวกัน I am God I am love I am light ให้เราทั้งหลายตรึกไว้ให้มัน เป็นเลยพุทธะและจิตปัจจุบัน สุขทุกประการที่ไม่ก้าวล่วงใคร พี่รวมดวงใจ ของเราเป็นหนึ่ง จากจิตที่ซึ้งบริสุทธิ์ผ่องใส อยากเห็นทุกคน คืนสู่ภายใน กลับนิพพานได้นะจิตปัจจุบัน I am God I am love I am light ให้เราทั้งหลายตรึกไว้ให้มัน เป็นเลยพุทธะและจิตปัจจุบัน สุขทุกประการที่ไม่ก้ วล่วงใคร
มาถึงวันนี้จากเส้นทางลัดสั้นง่ายพี่น้องทั้งหลายได้คลายโศกสันมีแต่เปี่ยมสุขในทุกคืนวัน
อย่าบอกพี่ชายนั้นว่าเราขอขอบคุณ ขอบคุณในรักที่พี่มีให้ ขอบคุณจิตใจที่บริสุทธิ์สูงค่า ขอบคุณทุกคำสอนที่พี่เมตตา ขอบคุณที่นำพาถึงฟังทุกคน I am God I am love I am light ให้เราทั้งหลายตรึกไว้ให้มัน เป็นเลยพุทธะและจิตปัจจุบัน สุขทุกประการที่ไม่ก้าวล่วงใคร ขอบคุณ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 พี่ชายที่แสนดี ขอบคุณพี่ชายที่แสนดี I am God I am love I am light ให้เราทั้งหลายตรึกไว้ให้มัน เป็นเลยพุทธะและจิตปัจจุบัน สุขทุกประการที่ไม่ก้าวล่วงใคร ขอบคุณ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 พี่ชายที่แสนดี ขอบคุณพี่ชายที่แสนดี ขอบคุณขอบคุณขอบคุณพี่ชายที่แสนดี ขอบคุณพี่ชายที่แสนดี ขอบคุณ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 พี่ชายที่แสนดี ขอบคุณพี่ชายที่แสนดี ขอบคุณขอบคุณขอบคุณพี่ชายที่แสนดี ขอบคุณพี่ชายที่แสนดี ขอบคุณ